เฮาแล้วก็ถอยเฮาแล้วก็ถอย
หมาป่ะพ่อ
แม่น ตื่นขึ้นกูก็ปะคนมาหากูบ่สินะ
อ่ะ
หน้าฝ่ายประจำรักคนที่ย่างมาหา
ยายนี่คือยังงี้ พี่กลับแล้วครับพี่
เฮาก็เฮาก็ไปหน้าฝ่ายเนาะ
อ๋อ
บ่มีคน กลับมาบัดนี้ล่ะเออมันห่างมองพอยางแค่ว่าเดียว
อ่ะ
มันยกข้อเพียง
นี่ยังพ่อ
อ่า
จงอาง
จงอาง
เอ๊
อีหยังก็พ่อ
งูจงอาง
อยู่ไสค่ะ
เอาก็อยู่ให้เนาะ
ให้ไผให้พ่อ
ให้พ่อนี่ละมาได้กะ พ่อเห็นแล้วกูก็เลี้ยงล่ะ กูย่านแห้ง ขนสั้นเหมือดขากูอ่อน
ไปยังไงพ่อ
กูบ่เคยเห็นจักเทื่อ หกเม็ด
เห็นหงบ่น่ะวัน
มาดิกะ ตั้งสติได้ ย่างจากหมองงูหัน ไปเอาขอน ขอนตัวว่ามันขอน
ได้
ย่ายคำสำหรับเราย่างในไห ได้มากปุ๊บบ่ได้ตีปุ๊บมึงสิเด้ จังได๋มันจะไปเรียกแม่นแท้อักอัด ฟัดเขาเที่ยเดียวแอแล้วนี่
อืม
บักอางบ่พ่อ
เออ
ฟุกเลยพ่อ
ตีตึมตีหัวตึม
อืม อืม
ลากมาปุ๊บกูก็มาไทยในกล่อง กล่องตัวนี้พัดบ่มีกูลบทิ้งเบิดแล้วกล่องตัวเฮียนมีที่เห็น
เออ
เอาเด้อ
โตมันเลย
เดี๋ยวไปเตรียมน้ำมนต์ถาเด้อไม่ทำเด้อ
มาดิกะ เอาไปลูกหลานได้บัด
สวด
ค่ะ
งวดนี้กลางวันแสก
พ่อไปฮอด ละละสู้กินงูบ่เพิ่นว่า
กลางวันแสก
มันกำลังพากันกินเหล้าอยู่
ที่ไหนอาจารย์
ค่ะ
ผ่าสามตัวท้อง
กินไว้เห็นว่า งูหยังละไอ้พ่องูสิงตัว มึงหูจักว่าไอ้ถังสีเหย้าคาไปเต็มไหมล่ะ
อืม
ปาด
เต็ม พอม้วนใส่ถังปุ๊บปิด พอไปหอดปุ๊บ งูสิงว่าท่านว่า อยู่ไสล่ะนั่นอยู่ในถังไปเปิดรถละ เปิดออกบักคานั่นไหลมันดิ้นอยู่
บ่ตายเลยเนาะ
มันพอใจหางมันดิ้นอยู่นี่
งูเจ้าที่บ่พ่อปานนั้น
จักแม่นบ่แม่นอีหล่าเอ้ยพ่อจะไปอยู่หันพ่อจุดธูปจุดเทียนน่ะเด้
ค่ะ
อย่าเป็นสารพิษมาหา ขันที่มาหาเป็นแนวอื่น เป็นแนวอื่น ถ้าเป็นจงอางมาหรือว่าสารพิษมานั่น ผู้ขาดเป็นคนใจห่อน
อืม
อย่าเรียน
บ่รักความ บ่บ่รักษาความปลอดภัยให้เด้
อืม พอพอจะแลนก่อนวะพ่อ
ก็พ่อจะขาด
เออ
พอถือว่าเทพพุ่มเทวดาหรือถ้าจริงอีหลีก็ต้องปิดเงื่อนไขก็พอแล้ว
ครับ
ถือว่าเขาบ่รักษานะ
อืม
อืม
ตายเลยล่ะ
โอ้ย
บ้านเมื่อก่อนตัวผูมันมา
โอ้ยเนาะ
อ่ะบ้านนี่ ซ้ำกัน
เออ
พอกำลังแบกฟืนอยู่ ไปที่ไปซับข้างบักถั่ว
ค่ะ
ย่างผ่านมันไปละ พอย่างไปหอดฝุ่นปุ๊บวืบเหลียวของวาย แลนหนีพรมาสู่มัน
แสดงว่าแสดงว่า
มันมาสู่อีก
แสดงว่ามันจือ
มันเจอได้ตัว
เออ
ไปอ่านหลัด อันนี้ก็ถือค้อนน้ำเนี่ยแล้วน้ำปลาเข้าปลา
อืม
มึงไปใส่วะ
เบิ่งกันนะดิ
เออ บ้านเนี่ยตะหันมาหลาย เอ้ยบ้านแต่มืด พออาทิตย์ตกดินกูส่องไปสายซองก่อนกูยังยางกูยาน แต่จริงกูไม่เคยยานนี่อย่างเดียว
อืม
มันมาเป็นแปลนนังสิแม่ มันมันมีหกทำนี่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นเพิ่นให้โชคบ่พ่อ
ฮะ
บ่แม่นให้โชคบ่
ส่งผู้โชคเขากินไปแล้ว กูบ่รู้ กูรู้แต่ว่าเขาผิดเงื่อนไขกับกู
โอ้
เออ บอกแล้วได้หังมามาเห็นอย่างไง กันมาเคยเป็นแนวอื่นมาสินะบอกแล้ว จุดธูปบอกอย่างดี
เพิ่นก็คิดบ่ออกเลยเนาะเพิ่น
พออยู่หัน บักหลาอย่าลืมด้วยว่า ก่อนที่ไปซื้อนี่เพิ่นบอกหลาเอ้ยของมึงมึงมาซื้อเอาเด้อ ก็พอสิได้ซื้อได้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มือสันวันดีวันพระ เห็นเป็นโต
อืม
สูงส่ำ
ปาด
เห็นอยู่ไสก็พ่อ
บ่มันงูได้เนี่ย
อีหยังพ่อ
อุ้ม
โอ้พุ่ม
ภูมิ
ชุดขาว
ผีป่ะพ่อ
เอาผีหลอกตินี่
พุ่มหรือผี
มึงสิอ่านว่าผีคือจังกัน กูบอกว่าพุ่มกูแล้วต้องหามันสอด
กลับเราเด้อบัดนี้ เป็นหยังคือว่าบ่แม่นคน
บ่แม่นบ่แม่นคนตัวมันเป็นจังซั่น เฮาก็สิว่าแนวอื่นไปซั่นตัว
เป็นจังได
เพราะกูว่าฮอดไสได้สูงหั่น
นี่ค่ะ
ปูแก้วพิมพิสารชื่อเพิ่น
ชื่อหยังครับ
ปูแก้วพิมพิสาร
ปูแก้วพิมพิสาร
เพิ่นบอกฮอดชื่อ
อ๋อเพิ่นบอกได้ล่ะ
เพิ่นบ่บอกเลขบ่พ่อ
จังว่าพอสิเว้าให้ฟัง
ค่ะ
คันเพิ่นบอก บ่มีได้ซื้อกลับแต่ว่าเฮาสิมีโชคกับเพิ่นบ่
เป๊ะเลยคันเพิ่นได้บอก
แปะเลย
บาดเป็นตาอยากได้แท้น้อบาทนี่
องค์ใหญ่ มานี่กะ ผู้ญาณชื่อ ญาพี่ไอ้ <coughs> แก้วพิมพิสารญาเก้า
ค่ะ
บ้านมีสหายสองคนในลูกลูกศิษย์เพิ่น
ค่ะ
บักพดกับบักโพ สูมาจังไดจังมาตายอยู่นี่
ค่ะ
ตะกี้ตะกอนเป็นข้อมนิดได้ล่ะ
อืม
ขาแล้วไปฟังมาให้ มึงเสียบ่ฝนตกนี่เอารถขึ้นมามันมันลื่นมันบ่
เออ
ยู่แรงยู่ยู่ ลาดลาด
เออ เออ
มึงดูมันเป็นแต่เสื้อกันนะเสื้อ
เออ
อยู่ให้
เออเออ
มันมันมันไม่ธรรมดาวันนี้
อืม
อืม งวดนี้พ่อมักตัวใดเอา
เนี่ยพอมันบ่มีโชคทั้งนี้เนาะ แต่ที่พ่อ
เอาเป๊ะโลดแม่พ่อ
พ่อเอามาให้ก็หมายถึงว่าหลวงพ่อเพิ่นบอกจังซั่นพ่อก็บอกตามเพิ่น
โอ้ครับ
ตัวใดก็ค่ะ
ซื่อๆ เอามาหันเด้
ลืมแล้ว
เจ็ด
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าจังซั่นแล้วกูลืมเนาะ
อันนั้น มันจะได้โชคมาและพ่อคือลืมไว้
กันใหญ่กันใหญ่พ่อจำเลยกูต้องเขียนใส่กระเป๋า กูย่างมานี่กูลืมหรอก
เออ
วันศีลวันพระ เขามื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันหยังหึ จังสินะ
อืม
เดี๋ยวคนลืมเร็ว
ค่ะ
มึงก็เขียนมันนู่นล่ะ ขาหักสามท่อน
ค่ะ
หัวกูนี่เงียบ
ครับกราบสวัสดีที่ทุกท่านที่ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ
เอาความฝันกัน
เจ้า
มื้อนี้สินำพาทุกท่านมาพบพ้อกับเจ้าพ่อพี่น้อง
ของ
ที่เด็ดครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ ก็จะไปชมที่นั่น ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ
คุณพ่อสวัสดี
พ่อสวัสดีครับ
ครับ
ค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับ
ครับลูกหลานที่มา
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่ ผู้ศรัทธา ทางศาสนาคือวัดวาอารามต้องการ พวกเรานี่แหละมาเยอะๆถ้าพวกพวกเรามา ทางสงฆ์ก็ มีศรัทธา แล้วก็มีปัจจัยเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นทางสงฆ์เราก็มี สิ่งเล็กๆน้อยๆ สนับสนุนลูกหลาน ผู้ที่อยากจะเสี่ยงโชค คือที่มาของ อ ที่จะบอกวันนี้ก็ อา อาจารย์ท่านหนึ่งที่มาในงานของเรานี่แหละ
ครับผม
เป็น เพื่อนของหลวงปู่ทองโต
ครับครับ
เที่ยวก่อนท่านก็บอกว่า ตรงเป๊ะ แต่ ที่บอกไป มันมาออกงวดที่สอง
ครับ
เต็มเป่า
แสดงว่าวันนี้มาเต็ม
งวดนี้ ท่านบอกว่า ลอตเตอรี่มีไหมล่ะแถวนี้ท่านถาม
ครับ
อ๋อ
ไปซื้อเดี๋ยวนี้
ครับ
อ๋อเพิ่นบอกซื้อ
แกบอก
ซื้อเดี๋ยวนี้
เพิ่นบอกซื้อเลย
ซื้อเดี๋ยวนี้
อ่า
ค่ะ
ถ้าได้ ถ้าออก มาช่วยอาตมาด้วย
ค่ะ
ครับ
โอ้ครับผมครับ
ขอให้ลูกหลาน จะมองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหม
เห็นครับพี่น้องเห็นเห็นเห็นครับ
โอ้ตัวใดค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหม
เจ็ดศูนย์ห้า
อันอันนี้บ่แม่นเลขคุณพ่อเป็นเลขพระ
เป็นเลขพระ
ให้คุณพ่อมา
ให้คุณพ่อมาเครือเที่ยวก่อนนั่น้
โอ ตัวใดอาจารย์แหละ
เพิ่นสามตัวตรงตรงเป๊ะแต่ว่าออกงวดที่สองเพิ่นบอกรายงานพ่อว่างั้น
เบิ่งดูผู้ตาดี
เจ็ดศูนย์ห้าครับพี่น้อง
โอ้แกให้สามตัวเลย
สามตัวตรงเป๊ะเด้เที่ยวก่อนกระตรงคือกัน
เจ็ดศูนย์ห้านะครับเอฟซีครับ
ครับ
แต่ว่าออกงวดที่สองแต่งวดนี้มันจะออก
ครับผม
งวด
เป๊ะ
งวดเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้มันจะออกเป๊ะเลยงวดนี้
ครับ
ตอกเป๊ะงวดนี้
อืมเจ็ดศูนย์
ครับผม
เจ็ดศูนย์ห้าครับพี่น้อง
ห้า
เจ็ดศูนย์ห้านะครับเนาะ
เจ็ดศูนย์ห้า
ครับ
ถ้าทุกท่าน ขอให้มีโชค ถ้ามีโชคแล้ว ให้คิดถึงศาสนาด้วย
ครับผม
ครับผม
คือ พ่อก็พูดในภาพรวม
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ผมครับ
ศาสนาก็คือพระสงฆ์องค์เจ้าหรือวัด
เออ
ค่ะ
วาอาราม
ครับ
ครับผม
ให้เราคิดถึงมั่ง
ทุกวัดมันบ่พ่อ ทุกวัดอะไรเนาะครับเนาะ
คิดถึงวัด ทุกวัดก็ได้ไม่เป็นไร
บ่จำเป็นต้องวัดนั้นวัดนี้ครับครับผม
เพราะเราไม่เจาะจง นะ
ครับผม
เราจะให้ทาน ให้ทานทุกวัดอย่าเจาะจงพระ
ครับผม ครับผม
ทานแล้ว ต้องมีใจให้นิ่ง
ครับ
ให้มีใจเป็นกุศล
ครับผม
ถ้าทานแล้ว
อ่า
ถ้าคิด อยากจะลำเอียงหรือ
ครับ
อ่า อยากจะ เกิดกิเลสอย่าทำอย่างนั้น
ครับผม ครับผม
ลูกเอ๋ยที่ได้ฟังแล้ว
ครับ
จง จงทำตามที่พ่อบอก
ครับขอให้มีจิตใจศรัทธาท่านอันแท้จริง
อ่า สิทธาจริงๆ เอาละก็ขอพ่อขอจบเบรกแค่นี้เนาะ เอาเนาะแค่นี้เนาะ
ค่ะ
อ่าเอาขอจบเบรกแล้ว จะขออวยพรลูกหลานผู้ที่มาเยี่ยงว่านายอาจนั่งโบ คือลูกหลานสองคนนี่พ่อกะสำลูกสำหลานของพ่อ อ่าขอบุญขอกุศล จงมาเกิดแก่เจ้าทั้งสองหรือเพื่อนที่ร่วมงานทั้งทั้งเบิด ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้พระคุ้มครองลูกทั้งสองการทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำให้รวยอย่าได้จน คำว่าจนอย่าได้มีแก่ลูกขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยสา
สาธ
สาธุครับ
ุ
อืม
เอาว่าบักละตะก้อนนั่น เต็มเป่า ซิดเพิ่น ได้ทุกคน แต่ว่างวด แรกมันบ่ได้ได้ล่ะ
อืม
ครับ
เพิ่นบอก แต่ว่าที่บอกมื้อนี้จะออกงวดนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นบอกว่า
เพิ่นล้านบุญตีเพิ่นว่า
เออ
พ่อพ่อ
เพิ่นจุดบอกมีผู้มาขายบ่ล่ะล่ะไอเอ็มไอเอโยมพ่อ
อืม
มีอยู่ซั่นว่า
ครับ
ยังบ่เห็นจักคนเพราะว่าจะไปซื้ออยู่
อืม
อืมร้อยบ่ให้ให้ล้านเลย
ไอ้ล่ะไอ้ไอ้นี่แม่ไอ้ไอ้ไอ้ พวกลอตเตอรี่สุเทียสุเทียมีเด้
ครับ
มื้อนี้คือบ่มีห
บ่มีกับบ่ยังให้ เอฟ ซี ไปหาเอา
เนี่ย <laughs>
มื้อนี้ร้อยมันบ่ให้ให้ล้านเลยพี่น้อง
ไอ้หลานเลย
เอฟ ซีทุกท่าน